ก็ที่ร้านนะครับจะรับจูนกล่อง remap นะครับมีบริการ ไดโน่เทส นะครับก็คือวัดแรงม้า งานวิจัยต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับก็เอาสามารถเอามาขึ้นได้ที่ร้านเลยครับผม
วันนี้ผมมีสินค้าของทางของทางบริษัทมาด้วย ซึ่งจะให้ทางทางร้านของพี่นะฮะช่วยในการทดสอบนะครับว่ารถเดิมๆก่อนก่อนที่จะใส่ตัวกล่องเพิ่มไฟที่เป็นสินค้าทางร้านเรา กับหลังจากที่ใส่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งตรงนี้อาจจะให้พี่ช่วยในการทดสอบตรงนี้ทางร้านตรงนี้สามารถทำได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับผม เป็นทีละกราฟ ก็สำหรับกราฟนี้นะครับกราฟด้านล่างเนี่ยกราฟสีอ่อนเนี่ยนะครับจะเป็นแรงม้าเดิมนะครับแล้วก็สีแดงด้านบนนี่ก็จะเป็นกราฟ torque ก็คือกราฟแรงกำลังรถนะครับ
อ่าครับผม
เดิมๆเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดหก แรงม้านะครับผมแล้วก็ torque เนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดแปด นิวตันเมตรนะครับหลังจากที่ใส่กล่องเมื่อกี้ไปนะก็เพิ่มมาเป็น เก้าจุดสอง แรงม้านะครับ torque เพิ่มมาเป็น เก้าจุดศูนย์ นะครับก็แตกต่างแรงม้าเนี่ยแตกต่างกันเยอะครับแรงม้านี่แตกต่างกัน ศูนย์จุดหก เลยนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ torque เนี่ยขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็ดูจากกราฟก็ยกเยอะอยู่เหมือนกันครับ
ครับผมก็ถ้าสมมติว่าในแง่ของผลลัพธ์แบบเนี้ยถ้าไม่ใส่กล่องแบบนี้ครับรถต้องไปทำอะไรประมาณไหนถึงจะได้ผลลัพธ์แบบนี้มาบ้างครับในในแง่ของในในมุมนี้ครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ต้อง remap นะครับ remap ก็อาจจะได้กราฟคล้ายๆแบบนี้นะครับ remap ก็จะอาจจะได้กราฟคล้ายๆแบบนี้แต่ว่า
อืม
แต่พูดถึงถ้าใส่ของแล้วแล้วแล้วมันไม่ต้อง remap ผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันเลยครับไม่ได้ไม่แทบจะไม่แตกต่างกันสำหรับรถเดิมๆนะครับ
ราคาสินค้าแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพตรงนี้ครับในมุมของช่างที่ว่ามันคุ้มค่าหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าราคาแบบนี้ผมว่า คุ้มค่าจริงๆครับ
ครับ
คุ้มคุ้มมากๆ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้คำตอบนะครับแล้วก็ได้ความกระจ่างในเรื่องของผลลัพธ์ของตัวสินค้าเรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะพาไปรีวิวอะไรยังไงอีกเราไปรอติดตามกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ